สวัสดีครับ วันนี้เจอกันนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันนี้โค้ชรัฐจะมาสอนเกี่ยวกับการย่อลิงก์จากแอป Youpik นะครับ เรามาดูกันครับว่าปกตินะครับลิงก์นะครับ มันจะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะย่อลิงก์นะครับลิงก์ที่ให้มามันจะยาวแบบนี้นะครับ แต่เวลาเราย่อลิงก์เสร็จนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ สั้นๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกครับวิธีการย่อลิงก์นะครับ อันนี้นะครับ เข้าไปหน้า Youpik เลยครับผม อันนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าไปหน้า Youpik นะครับ อ่า สมมุติว่าเราจะย่อลิงก์ตัวนี้นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยแล้วไปกดรูปตรงนี้นะครับ รูปคำว่าแชร์นะครับผม ตรงลูกศรตัวนี้ครับ ใกล้ๆตะกร้านะครับ กดไปเลยครับ แล้วเราก็กดเข้ามาตรงที่คำว่าย่อลิงก์ครับ กดเข้าไปเลยครับ กดไปเลยย่อโอเค แล้วออกจากหน้านี้นะครับ นี่นะครับ เข้าลองเข้าไปดูที่ LINE นะครับ อันนี้นะครับวิธีนี่ครับ อันนี้นะครับ มันจะยาวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลิงก์มันจะยาวแบบนี้นะครับ อันนี้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับ เข้าไปที่หน้า Google โอเคนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าย่อลิงก์นะครับ นี่ครับ พิมพ์คำว่าย่อลิงก์ เห็นไหมครับ พิมพ์คำว่านี้ย่อลิงก์ครับ แล้วเข้ามากดตรงตัวแรกนี้นะครับ Bitly นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้นนะครับ อ่า อันนี้แบบนี้โอเค เลื่อนขึ้นไปนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ เราใส่ copy มานะครับ แล้วก็วางครับ แล้วก็กดตัวสีฟ้าเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ เดี๋ยวเรากด copy ครับผม อันนี้เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้เราก็ไปวางที่ LINE เราก่อนนะครับ ไปวางที่ LINE ก่อนนะครับ กดเลย เห็นไหมครับ เมื่อเราย่อมามันก็จะสั้นอย่างนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปดูนะครับว่าใช่ลิงก์ที่เราคัดลอกหรือเปล่าครับ เรากดเข้าไปดูนะครับว่าใช่ลิงก์ที่เราคัดลอกมาหรือเปล่าครับ โอเค สรุปว่าเป็นลิงก์ที่เราคัดลอกมานะครับ อันนี้นะครับก็คือเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการคัดลอกย่อลิงก์นะครับ ให้มันสั้นลงนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้คนรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ